ThisEatGNaG EP 4 ร้านป้าตุ่มแกงส้ม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวและข้าวราดแกงที่คิดว่าธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะมีทีเด็ดคือเมนูสารพัดแกงที่นำมาเสิร์ฟในรูปแบบก๋วยเตี๋ยวได้ โดยเฉพาะแกงส้มดังชื่อร้าน ThisEatGNaG ของแท้ เริ่ม
เริ่มจาก
อันไหนครับอันนี้คือ
แกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้ม เห็นใครๆก็บอกว่าคุณน่ารักชอบตั้งแต่เธออันแกงส้มเดือดตา
มาไงวะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตทานก่อน
อืม ร้อน
ไม่ร้อนอ่ะอร่อยอร่อยเลย
อร่อยเลยนะแกงส้มนะฮะ
เลยเลยเลย
ชิมนะฮะแกงส้ม
เห็นใครๆต้องพอแล้วก่อน
มัน typical แกงส้ม แกงส้มภาคกลางอาจจะไม่ถึงแกงหลังใต้แต่อร่อย
อ๋อ
เข้มข้นเพราะเราก็ อยู่ภาคกลางแล้วก็จะกินแบบรสไม่จัด
เออ เราไม่อยู่ภาคกลางผมอยู่ภาคตะวันออก อีกภาคหนึงคือภาคไทย
อะไรวะนะปวดหัวเลยกู อันนี้อะไรนะแกงเลียง
โรงเรียน
จะเล่นอะไรนะฮะ
คุณเอาอีกแล้วเอาผมเนี่ย ผมขอมาที่ส่วนกลางของผมนะครับ
ส่วนกลาง
ส่วนกลางนะครับ มีกุ้งแน่นๆหนึ่งตัวนะฮะ
อืม
ผมมาทดสอบรสชาติกันหน่อย อันนี้คือแกงเลียงเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวเลยแกงเลียงธรรมดายังไม่เคยกินเลยนะ มันเป็นไงวะลืม
แกงมันจะใส่กะปิ
มาโอเค
รู้แต่ว่าแบบว่า ตัวหมูแลหยิดดีนะ
สักคำนะครับ
มาฮะ
มีกุ้งนะฮะ
เดี๋ยวหกนะ ต่างกับแกงส้มนะที่คนเคยกิน
ทีเด็ดอีกแล้วครับ
ที่เดียว
ทีเด็ด
ที่เดียว
ต่างไม่เหมือนนะไม่เหมือนแกงส้ม
ไม่คือแกงส้มอ่ะมันจะเป็นเครื่องเทศอันเนี้ยมันจะมีกะปิด้วยนะแต่ว่ารสชาติกินง่ายนะ
เป็นไงไม่รู้กะปิปะ กะปิปะ อร่อย
อันเนี้ยจริงๆอะตอนแรก imagine เขาเคยกินแกงเลียงที่อีกที่หนึ่งเขารู้สึกว่ากะปิมันเหมือนแต่อันเนี้ยมัน
ไม่ข้นเกิน
แต่อันนี้ไม่แรง
กินง่าย
เออนี่
ใช่ไหม
ไม่แรงไม่แรงอันนี้กินง่าย
กินง่าย อืม กินง่าย
กินง่ายเลยหิว
กินง่ายหิวด้วย ผมก็อวยด้วย
ต้มยำกุ้งนะคะ
อันนี้คืออะไรนะฮะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ช้างอยู่ไหน
โอ้ก็ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งน้ำใส
อ๋อ
เข้าใจได้
ช้างก็ยืนเหรอ
ช้างอยู่ไหน เยี่ยมเลย
อาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก็คือทำให้กินกลาง
ใช่เป็นรสชาติแบบว่าไม่นั่นแต่ถ้าให้ number one number one ต้องแกงส้ม
แกงส้มเนาะ
ๆอ๋อก๋วยเตี๋ยวแกงส้มคือทีเด็ดของที่นี่
number one แกงส้ม
ตามชื่อร้านเลยอ่ะ
อืม
แกงส้ม
แกงส้ม number one แกงส้มโลโบฉันจะรักแกงส้มตลอด
อืม อร่อยอร่อยมากครับ
แล้วให้เรียงลำดับ หนึ่งสองสามที่ชอบ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง จริงเหรอ
เป็นต้มยำกุ้งสุดท้าย แล้วคุณพบอ่ะ
ของผมนะครับต้องเป็น หนึ่งสองสาม
อ๋อสลับกันแค่แกงเลียงอ่าวอะไรนะ
ปลาฉลามขึ้นบก
แค่แกงเลียงอยู่อันดับสุดท้าย
เออ เออใช่ผมว่า
ทำไมเพราะอะไรฮะ
รู้สึกว่า ต้มยำกุ้งมันจัดจ้านมากกว่าแต่ถ้าเอาความคลาสสิกของร้านนี้ต้องเป็นแกงส้มครับถ้าความชอบส่วนตัวผมว่าต้มยำกุ้งอร่อยกว่าแกงเลียง
อ๋อในความชอบส่วนตัว
แต่รวมๆแล้วสามอัน อร่อยทุกอันครับแต่ถ้ารวมๆแล้วมีเสน่ห์ก็ต้องเป็นพี่ปาง
ไม่แล้วนะ นะเหมือนกันเหมือนกันใช่ไหมที่เหตุผลที่ชอบอันดับหนึ่ง
แกงส้มรสชาติมันจัดอันเนี้ยมันกินง่ายแล้วมันได้ผักสมมติถ้าเราต้องการไฟเบอร์แบบชูลดน้ำหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้รู้สึกผิด
ก็เลยเรียนอันดับสอง
แต่อันเนี้ยมันคือต้มยำกุ้งมันหากินที่ไหนก็ได้
อ๋อ
อืม
แล้วมันโดนรสชาติเนี้ยกบ
เลยรู้
อืม
แกงส้มกบไปหมดเลย
กบเกลือนช่วงนี้หน้าฝนกบเกลือนเลย
อะไร
ใครอยากกินขนมหวานร้านนี้ก็มีนะ ซีนนี้แอบอิจฉาเล็กๆนะคะเนี่ย ค่าอาหารตกคนละ 58 บาทเท่านั้น การเดินทางปักหมุดจากโลตัสบ้านฉาง จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบูรพาพัฒน์ ขับผ่านสี่แยกไฟแดง เบี่ยงซ้ายเพื่อเข้าซอย ขับตรงไปเรื่อยๆ ร้านป้าตุ่มจะอยู่ซ้ายมือ ฝากติดตาม EP ถัดไปกันด้วยนะ บุยบุย